ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
อัปเดตเทรนด์ตลาดกับคุณปิงประกิตกันค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับแนวโน้มของตลาดมีมุมมองเชิงบวกบ้างไหมนะคะ ทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็สหรัฐนะคะ
ก็ เอ่อแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องอิสราเอลฮามาสนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าตลาดยังไม่ได้ panic กับเรื่องนี้มากนะครับ ปัญหามันน่าจะจำกัดวงได้ อยู่ในพื้นที่ตรงฉนวนกาซานะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโหไปถึงขั้นเวสต์แบงก์แล้วก็เอ่ออีบอลล้อเล่นอีบอลล้อด้วยอิหร่านเข้ามาร่วมวงด้วย อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นถ้าไม่ไปถึงขั้นนั้น ภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยผมว่า มันเป็นมันเป็นบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงด้วยระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้าสู่
ค่ะ
safe haven นะครับมันก็ทำให้โดยเฉพาะในเข้าสู่พันธบัตรรัฐบาลอเมริกา
ค่ะ
พอเข้าสู่พันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ยยิวมันก็ลงนะพอยิวลงดอลลาร์มันก็อ่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากที่ เงินจะเข้าสู่พันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ยเงินมันก็ยังเข้าสู่สกุลเงินอื่นๆในเอเชีย นะครับไม่ว่าจะเป็นเยนหรือแม้กระทั่งบาทไทยเพราะฉะนั้น สถานการณ์ตรงนี้มันกลายเป็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะมัน มันกลับคลายแรงกดดันจากเรื่อง bond yield แล้วก็เรื่องดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็บวกกับว่าตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย กำลังเข้าสู่ช่วงการประกาศงบ นะครับ และโดยรวมฮะ earning เขาดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสสอง อาจจะยังแย่ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่ว่ามันแย่ลงน้อยกว่าเดิม นะครับ ภาพมันเลยดูเหมือนว่าตลาดหุ้นอเมริกามันจะฟื้นได้นะครับใน ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนบ้านเราเองเนี่ยก็ชีช้ำค่อนข้างหนัก นะครับ downside มันก็เลยจำกัด ในขณะเดียวกันมันก็เปิด upside มากขึ้น แล้วเรากำลังเข้าสู่ช่วงของ
อืม
preview earning ด้วย นั้นโดยรวมแล้วอ่ะ สัปดาห์นี้มันน่าจะควรต้องเป็นสัปดาห์การฟื้นตัวได้นะครับ
ค่ะ
คือเซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามที่คาดนะครับว่าให้เกมมันอาจจะพลิกตรงที่ อาจจะได้เห็นการเรื่องของเอ่อ เงินเนี่ยเข้าสู่พวก safe haven นะครับ ซึ่งมันจะดีกับ ตัวบาทไทยด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นรอบนี้ก็ ผมคิดว่าเรา bet หน้า long call ได้ทั้ง ดี ดับเบิลยู เอส พี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ แล้วก็ เอ็น ดี เอ็กซ์ นะฮะ เช่นเดียวกับในบ้านเรา เราก็อาจจะ long call ตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็ทำได้นะครับ เมื่อวานเห็นสัญญาณที่ดี อยู่เรื่องหนึ่งด้วยก็คือฝรั่งเนี่ยเริ่ม cover short ต่างชาติเริ่มทำ
ค่ะ
cover short ทั้งในหุ้นแล้วก็ในอนุพันธ์นะครับ อ่าก็ตัวหุ้นเองเนี่ยหลังจากที่ short ดุเดือดมานานหลายวันเนี่ย เขาก็เห็นการ cover short แรงๆ แล้วก็ตัว future เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเขาก็มีการทำ เอ่อเปิด long สุทธิเข้ามานะครับกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน สัญญา
ค่ะ
สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตัว ซีรีส์ Z เนี่ยพลิกจากเอ่อ
ค่ะ
กลายเป็นเริ่มเป็นบวกนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันก็สะท้อนว่ามุมมองเชิงลบที่มี ที่มีต่อตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันมันเบาลง
มันจำกัด
ผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
จังหวะแบบนี้มันลองพอได้นะครับทั้งในส่วนของ เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ
ค่ะ ได้ค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นมุมมองเชิงบวกนะคะ จากเรื่องของสินทรัพย์ที่เรียกว่าได้รับผลกระทบในเชิงบวกนะคะ จากความขัดแย้งเรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสนะคะ ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบคุณคุณปิงนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
คุณปิงประกิตนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำให้กลยุทธ์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ สามารถเล่นเก็งกำไรฝั่งขาขึ้นได้ในตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะว่า downside จำกัด upside เปิดกว้าง ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะคะ เรื่องของผลประกอบการเอ่ยที่กำลังจะทยอยประกาศนะคะ แล้วก็ทิศทางของตัวเงินไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ แล้วก็ตัว ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะทำให้มีความคาดหวังว่าตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์นี้จะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นนะคะ แนะนำให้เทรดนะคะ ในฝั่งของการเก็งกำไรดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐขาขึ้นค่ะ ท่านสามารถเทรดผ่าน ตัว ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข สองแปด ได้นะคะ เพราะว่ามีตัว ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับดัชนีในฝั่งของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index NASDAQ แล้วก็ Dow Jones คุณปิงแนะนำค่ะ สามารถเก็งกำไรได้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี ค่า Gearing ยี่สิบสามจุดห้า Sensitivity เก้าจุดสี่สี่ นะคะ รวมไปถึงตลาดอื่นๆ อย่างเช่น เอ็น ดี เอ็กซ์ นะคะ เก็งกำไรฝั่งขาขึ้นค่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง เอ ค่า Gearing ยี่สิบจุดหก Sensitivity หกสิบสามจุดสี่หนึ่ง รวมไปถึงตัวของ ดี เจ ไอ Dow Jones นะคะ ดี เจ ไอ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี ค่า Gearing ยี่สิบสองจุดหก Sensitivity แปดสิบจุดหนึ่งสาม จริงๆ ท่านสามารถเทรดตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ แต่ว่าสามารถเทรดตามมุมมองคำแนะนำของนักวิเคราะห์ได้ รับบทวิเคราะห์ฟรีทางไลน์ทุกวัน at ไทย ดี ดับเบิลยู สแกน คิว อาร์ Code ข้างจอได้เลยนะคะ ดี ดับเบิลยู จากบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie คือหมายเลข สองแปด ค่ะ เป็น ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงหลายตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ นะคะ รวมไปถึงตลาดอื่นๆ อย่างเช่นฮ่องกง ห่างเสง ห่างเสงเทค และหุ้นรายตัวของฮ่องกง แล้วก็มีทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ท่านสามารถเข้าไปเลือกตาราง Gearing นะคะ ดูตาราง Gearing แล้วก็เลือกซีรีส์ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม